ปัง เข้าไหม เดี๋ยวดูกันแจ๋งๆเดี๋ยวดูกันแจ๋งๆ เสียงรถขยะมาเก็บผมยังไม่มีขยะทิ้งเลย อยู่คนเดียวด้วย รวมเป็นเดือน ก็จะได้ทิ้งกับเขาอะ เขาทิ้งกันทุกวัน นี่ นึบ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  สวยมาก โอ้โห ไม่เข้าเหรอซ้ำใหม่ ปัง พองัดปุ๊บเสียงดังเกาะ แตกเลย เน้นเลยเนี่ย นี่ เน้นเลยเนี่ย